าม 4จะจบลงในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรถสูตรโอเพ่น
เราไปดูกันระดับแชมป์ประเทศไทยอย่างชัยยันลมพันธ์เขาจะปราบ227นึกเงียนได้หรือไม่ได้ครับทุกสายตาจับจ้องไปที่จุดสตาร์ท
นะ
โอ้โห โอ้โหนึกเงียน ยัง ฝูงแดงๆขึ้นมาด้วยใครจะกดโทษช็อตกันได้ก่อนจากผลิตภัณฑ์แอมไพชตาครับไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันครับมาเสื้อสีลายๆอย่างนี้ไทยยันนะเต้เห็นแขนเสื้อปิ๊บๆไทยยันนะเต้391ไทยยันเราทันขึ้นมาก่อนเลยเอากันแล้วขายกันแล้วขายที่นี่ขายเร็วๆนี้นอกกับในในกับนอกในนอกกับในในไทยยันกดโทษช็อตขึ้นมาก่อนตามด้วยบริษัทจุงดำครับจากอยุธยาครับทศพลโตโม
มาแล้วต่างคนไม่ยอมกันเพราะรอบแรกจะปูดกี้สูสีกันมากเลยทีเดียวครับไม่ว่าในว่านอกไม่ว่าใครถนัดโค้งเดี๋ยวกระจัดกระจายกันไปรอบแรกครับเริ่มกระจัดกระจายกันแล้ว
โอ้โหแล้วแข่งกันหลายรอบด้วยอันดับที่2ครับมาจากกรุงอโยธยาที่3สอนสิริเจริญสุขนึกเงียนไปอยู่ที่4เวียดนามขึ้นไปอยู่ที่4กันแล้ว
เริ่มเดินก็สนุกกันไปนี่เพิ่งจะนิดเดียวเท่านั้นเองเพิ่งจะหนึ่งรอบสนามเราเหลืออีก11รอบสนามครับ ที่พละกำลังของใครจะยืนหยัดอยู่ได้
อย่าลืมนะนักแข่งเวียดนามของผมเนี่ยเขาจะไหลไปนะจะไหลไประวังกันให้ดีเลยทีเดียวเชียว
อ๋อนักแข่งต่างชาติคนนี้ชอบไหลปลายใช่ไหม
เขาชอบไหลปลายครับตีต้นไม่เท่าไหร่แต่ไหลปลายเขาไม่ธรรมดากันเลย
เอาละฝุ่นตลบกบตลาดกันแล้วมาเจอรุ่นนี้ตั้งนานไม่มีฝุ่นมาเจอรุ่นนี้แล้วฝุ่นตลบฝุ่นจมูกกันเป็นเจ้าแถวทีเดียว
ตอนนี้หัวหน้าผมนายผมก็แหม่นี่ครับหัวหน้าครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วกับรุ่นนี้นำออกมายังเป็นชายันโรพันธ์โอ้โหนึกเงียนมาแล้ว
อ้าว
ตายแล้ว227นักแข่งจากเวียดนามมันมาแล้วด้วย
เจ้าทศ
มันมาแล้ว
ทศพลทรงบูรล่วงลงไปนะนี่
ไปดูกันด้วยไอ้หนุ่มนักสู้จากกรุงอโยธยามีนามว่าทศพลโส
แม่
ปู ล้มลงไป
สู้ต่อสู้ต่อเหลืออีกหลายรอบสู้ต่อ
โอ้โหสู้ต่อครับไปต่อครับทศพลทรงโบ โอ้เสียของเลยครับขนาดอยู่ข้างหน้าทำอย่างนี้ก็ทำให้ชัยยันลงพันนั้นหนีนักแข่งดาวรุ่งจากเวียดนามเบอร์227ออกไป
เดี๋ยวนี้
เอาแล้วไม่ไกลแล้วอยู่จอมอนิเตอร์เดียวกันแล้วด้วยตะมัน
เอาแล้ว
โอ้โหนึกเงียนมาแรงเหลือเกินทำไมเองมาแรงอย่างนี้วะเนี่ยไข่ลงฟรีทุเรียนเชื่อมที่3สอนสิริครับที่4ธัญพงศ์สุขเจริญเอาแล้วสกายดงที่5ชุติพงศ์กิมทรงครับที่6ดีพงศกรสุริยธรรมและที่7ก็ต้องไปดูทศพลทรงหมู่
ครับไปไหนแล้วล่ะรถไปเรื่อยๆครับไม่แน่ครับหลายรอบสนามเหลือ9รอบสนาม อีก9รอบครับเจ้าทศสู้ต่อครับเจ้าทศสู้ต่อ ไอ้เป็นลูกนางงามกระเพาะจากอโยธยาสู้เวทเป็ดมันเลยทีเดียว แหมชายยันเขาบอกแบบนี้ต้องกระปีออกหน้าไปก่อนแล้วเพราะไว้ใจไอ้คนข้างหลังไม่ได้แน่เริ่มกระชิดเข้ามาแล้วตายแล้ว
เขา บอกไอ้นักแข่งเวียดนามนี่ชักไม่ชอบมาพากลซะเลยเฮ้ยนักแข่งไทยคู่ต่อสู้ไปไหนหมดไอ้เวียดนามมันติดชิบหายไปวอดเลย
1 กับ 2 3 กับ 4 ลงตี้เข้ามาแล้วไอ้5 กับ 6ก็เริ่มใส่กันเป็นคู่คู่ทีเดียว ไม่ธรรมดาซะแล้ว
เอาแล้วความสนุกสนานวันนี้ครับกับ Fin 2 Fight สนามที่ 4ขออนุญาตฝากงานไว้ด้วยวันศุกร์ที่ 18 ตุลาครับงานประเพณีวัดน้ำเป็นและ 20 ตุลาครับสนามฉมันสเตเดียมกับชิงแชมป์ VIP กันตาสนามที่ 2 ครับขออนุญาตจัดฝากงานไว้ด้วย
นี่แหละครับงานสุดความสนุกสนานแบบนี้สุดยอดจริงๆ
ที่ 2นักแข่งเวียดนาม เดินทางจากเวียดนามด้วยแล้วตอนนี้ไทยแลนด์จะทำยังไงล่ะไอเวียดนาม227มันก็มาดีเหลือเกินโอ้โห
โอ้โห มาเจอเอาฝุ่นกันรอบสุดท้าย
เอากันแล้วครับตอนนี้ยังไงล่ะยุติพงศ์ไปเรื่อยๆยังได้ตังค์ <laughs> ที่ 5ยังได้ตังค์เกียร์ไปเรื่อยๆที่ 5ยังได้ค่าสมัครคืนเขาแข่ง11 รอบไอ้นี่ผ่านไป3 รอบมันหายใจทางปากแล้ว
มันไม่ไหวจริงๆหลวงหินตรงมาแข่งมาหลายรุ่นแล้วไม่เจอรุ่นสุดท้ายเจอ12 รอบนี่พละกำลังถอยเลยนะ
ถอยเลยจะเป็นลมเป็นแรงกันจะให้ได้ทีเดียวเชียวเราไปดูผู้นำเรียบร้อย
ไปจนได้
นึกเงียนขึ้นไปแล้วตอนนี้เวียดนามแซงไทยยันไปเรียบร้อยเผลอแวบเดียวเอง ที่ 3ครับ ธัญพงศ์สุขเจริญที่ 4สอนสิริเจริญสุขเอาละธัญพงศ์สุขเจริญก็แซงผ่านสอนสิริอันดับที่ 5ครับนี่ทีมงานผู้ใหญ่สมานอักษาวุฒิครับเจ้านี้พงศกรสุริยธรรมครับยืนอยู่อันดับที่ 5
เป็นภาษาเวียดนามเนี่ยนึกเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยว่าไงนะ นึกอะไรนะ
มันนั่นแหละมันนึกอย่างนั้นแหละแต่ไปถามผู้จัดการกระต่ายดงก็ดูไม่รู้มันนึกอะไรของมันแต่ชื่อผีตายทั้งป่าช้ามันไม่ยอมชื่อมันเสื้อชื่อนึกเงียบ
ดูกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับปิดท้ายรายการกันในรุ่นสูตรโอเพ่นได้ชมกันอย่างจุกอกจุกใจเลยทีเดียว
ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขโดยสวัสดิภาพเจอกันอีกที 17 พฤศจิกายนครับกับ Fin 2 Fight สนาม 5 เดือนหน้าเราพักสนามให้อีกเดือนครึ่งเลยพักกันเดือนครึ่ง
แหมธัญพงศ์ก็พละกำลังก็ยังดีอยู่นะ
แล้วก็แข่งตั้งแต่เช้าแล้วใครยังได้รับรางวัลไม่ครบไม่ถ้วนอะไรยังไงมาติดต่อรับรางวัลกันให้เสร็จให้สิ้นนะครับ
โอ้โห เอาก็ดูกันไปเรื่อยๆนะขอบคุณหน่วยกู้ภัยสว่างกตัญญูด้วยนะครับ ขอบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของเราทั้งสองนายด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วขอบคุณรถไถทุกท่านโดยเฉพาะสอไกลเลิกนะครับ
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยทีมงานใจเลิกรวมไปถึงล้อเตะเจริญยนต์ด้วยจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์มือสองอยู่ตรงเนินเนรมิตที่วันนี้อนุเคราะห์มอบโบช็อตมาให้เด็กๆถึง
ครับ
4,000 บาทขอบคุณอย่างสูง
แล้วก็ต้องขอบคุณเฮียหุ้ยด้วยจากอสวัสดิ์ยนต์นะครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวช่างทิพย์ด้วยช่างไหนด้วยนะ
เอากันแล้วตอนนี้สอนสิริเจริญสุขใช้ลูกทึกแต่แยกที่สามจากธัญพงศ์สุขเจริญซะให้จงได้
เอาให้ได้เอาให้ได้พละกำลังใครหมดโดนแน่นอนนะครับตอนนี้กระจัดกระจายภายในสนามกันทั่วสนามเลยทีเดียว
ที่ห้าก็ยังเป็นเจ้าดีพงศกรสุริยธรรมในขณะที่อันดับที่หนึ่งครับนักแข่งจากเวียดนามนึกเงียนนั้นไปยาวเลยไปไม่รอคนไทยแล้ว
ไม่รอแล้วอันไหนไปได้ก็ต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวคนไม่ไหวแล้วคนข้างหลังมาที่ข้างหลังเดี๋ยวอันตราย
189ก็น่าจะต้องอยู่อันดับที่5หรือ6กันนี่แหละเดี๋ยวไปดูผลจากเจ้าหน้าที่เช็ครอบโอ้โห สุดยอดครับนักแข่งเวียดนามคนนี้ครับฝีไม้ลายมือบอกเลยไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
มันไม่นึกจะเบากันบ้างหรือไงเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวรอบมันก็ขี่ให้เต็มที่นะได้12รอบอะไรกูได้หยุดเพราะนั้นถ้ายังไม่ได้ก็ยังไม่ครบก็กรรมการก็ไม่ตีธงหมากรุกจะให้น้องออกได้ยังไง
เอานั้นก็ขี่กันไปเรื่อยๆก็แล้วกันขี่ไปให้ครบ12รอบเพราะว่าผู้ชมอยากชมกัน
ทีแรกก็กะว่าจะขี่เรื่อยๆมันไม่ได้นะแต่มั่นพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกจะข้างหลังมันจะแซง
จะแซงเราก็ต้อง speed หนีขึ้นไปอีกเราไม่ต้องอยู่ใกล้ๆแล้วไม่เอาแล้วเจ้าทศก็ไปยาว
ตี เอ้ย มาตี speed เข้าไปใส่เข้าไปครับแล้วแต่คนโตช่างโบ้ฝ่ายยุคไหนขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนี่ฮะผู้นำครับ ไปกันแล้วผู้นำยังไงครับกระต่ายดงตอนนี้ไล่เข้าใกล้ชายันเข้าไปแล้วด้วยจะเกิดอะไรขึ้นกับชายันลงพันครับอันดับที่หนึ่งไม่ต้องพูดถึงไปไกลริบเลยครับนักแข่งจากเวียดนามครับแม่สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง แกถึงบางแกก็ถึงบางอ้อเลยตะโบ โอ้โหสวยสดงดงามกันจริงๆครับผู้ชมวันนี้ครับแหมทำได้ดีครับ227ครับถ่ายลูกฟรีทุเรียนเชื่อมครับเด่นสลตีจริงๆครับกับคนนี้นักแข่งจากเวียดนามครับที่สองก็ยังเอาอยู่ครับชัยยาลมพันธ์ที่สามชัยพงศ์สุขเจริญเจ้ากระต่ายดงจากหมู่บ้านสารติวันที่สี่โป๊กเป้กับสอนสิริเจริญสุขที่ห้ายังอยู่ที่ค่ายผู้ใหญ่สมานอังสาวุฒิครับ899น้องตรีมครับพงศกรสุริยธรรม
เดี๋ยวเถอะสมเกิงอย่าไปไว้ใจมันได้นะกระต่ายดงมันมาแวว
วันนี้
มันมาแว
วันนี้กระต่ายดงมันได้ยามาฮ่าปิดไป 5,000 มันบอกว่ากลับไปบ้านเดี๋ยวมันจะให้เงินผู้จัดการกระต่ายดงไปย้อมผมใหม่
ใช่
ให้เฮียติ้นไปย้อมผมใหม่เฮียติ้นเนี่ยก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวธัญพงศ์
ใช่ใช่
เบิร์ดเดี๋ยวซื้อรองเท้าให้ใหม่โอนิซุกะเลย
เขาได้จุกะเลยเหรอ
โอนิซุกะเลย
เอา
เอาละครับก็ยังไปกันเรื่อยครับเอาอกเอาใจผู้ชมกันนะครับเราก็ต้องไปดูกันว่าชายันมีริบแบนไหมถ้ามีก็รับอีก500
เนี่ย โอ้โหใจจริงมันก็จะแซงชัยยันเอาให้ได้จริงๆนะเนี่ยชัยยันจะหมดเนอะ
เรียบร้อยยังไม่เรียบยังไม่รอ
ยั ง
เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วเหรอ